สวัสดีครับผม Bike Nice shop มาเจออีกหนึ่งคันสีนี้หายากรุ่นนี้สีนี้หาค่อนข้างยากแล้วก็ราคาร้านใหญ่ค่อนข้างค่อนข้างแพงนะครับผมไม่เป็นไรนะ Bike Nice shop ได้มาแล้วนะครับได้ Bike Nice shop ได้มาแล้วสภาพผมต้องบอกเลยว่าโคตรสวยเลย โคตรสวยเลยอย่างนี้ดีกว่านะครับผม สภาพสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูรอบคันก่อนที่จะไปดูดูรอบคันนะครับคันนี้บอกก่อนเลยว่าเงินสด แปดหมื่นเก้าพัน บาทเงินสด แปดหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับออกรถศูนย์บาทผ่อนแค่ สองพันแปดร้อย นิดๆสี่ปี ฟังไม่ผิดนะครับออกรถศูนย์บาทผ่อนแค่ สองพันแปดร้อย นิดๆสี่ปีจบเลยนะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มฟรีค่าบริการทุกอย่าง ศูนย์บาทไปเลย เราไปดูรอบคันกันไป อ่ะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมอ่ะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะ สวยมากแล้วก็หายากมากด้วยนะครับ <laughs> สวยมากแล้วก็หายากมากด้วยนะครับผมคันนี้จะเป็น Yamaha MT-03 นะครับผมปี สองพันสิบแปด คันสุดท้ายแล้ว ปีสุดท้ายแล้วนะครับที่หน้านี้นะครับจะกลายเป็นหน้าเอเลี่ยนนะครับผมปีสุดท้ายเนี่ยมันจะถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สอง edition นะ สีเทาแล้วก็ล้อล้อเหลืองหรือว่าเขียวมะนาวเนี่ยนะครับ หนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็มีสีเทาแลมโบอีกอันหนึ่งแล้วก็ล้อเป็นสีส้มอ่ะน่าจะมีสองสีนะสีน้ำเงินน่าจะมีด้วยนะครับผมจะไม่ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะคันนี้ก็จะเป็น Yamaha MT-03 ปี สองพันสิบแปด สภาพสวยมากเลยนะครับผมของแต่งก็พอมีนะของแต่งก็พอมีนะนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยโอเคเรามาดูรอบคันกันมา รายละเอียดรอบคันเป็นยังไงบ้างคันนี้ดู กระจกปลายแฮนด์กลมๆแต่งมานะครับผมมา อ่ะไฟนงไฟหน้าก็สวยๆใสๆโช้คสวยๆใสๆนะครับบางคนหน้าโอเคสวยๆนะรอยอะไรเนี่ยรอยขนแมวเหรอ <laughs> โอเคนะยางหน้าเต็มนะครับยางหน้าเต็มนะยางหลังเต็มนะครับชุดทรงชุดสีสวยเลยนะ คันนี้สวยนะครับชุดชุดสีสวยเลยนะครับผมรถสวยอะนะครับสวยจริงๆนะ นี่เป็นไงนะครับผมอ่ะเครื่องสวยๆนะ ประมาณนี้เป็นไงสปริงอาร์มสวยๆโซ่สเตอร์โอเคสวยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมมานะชุดสีข้างหลังก็สวยๆอ่ะขนมงขนแมวเห็นว่าไม่รู้เนี่ย นะ สวยอะนะครับโดยรวมสวยอะนะครับผมอ่ะชุดของสีข้างบนก็สวยเบาะสวยๆนะครับท้ายสั้นแต่งมาไฟเลี้ยวแต่งมานะครับไฟเลี้ยวท้ายแต่งมา ยางหลังเปลี่ยนมาใหม่กิฟนะ ใหม่กิฟใช้ยาวๆนะครับจานวงจานเบรกสวยนะครับผมผ้าเบรกเต็มๆนะชุดสูงสีข้างบนก็สวยนะครับผมอ่ะท่อเดิมจากโรงงานนะดูสวยไหม แน่ ให้ดูงี้เลย Bike Nice Shop สวยไหมฮะสวยนะครับผมนี่เครื่องฝั่งนี้เป็นไง นี่ตาแมวใส่กิ้งอยู่เลยนะตาแมวใส่กิ้งอยู่เลยนี่ชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆ อ่ะเป็นไงอ่ะดูรอบคันสติกเกอร์สวยๆนะรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะจานวงจานเบรกหน้าผ้าเบรกหน้าเต็มฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะผมโช้คขังนี้ก็สวยๆนะ ของแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับตามการใช้งานนะของแต่งแบบแต่งมาค่อนข้างน้อยนะครับผมอ่ะแต่สภาพโดยรวมใส่กิ้งเลย กุญแจสองดอกครบนะกุญแจให้มาสองดอกครบเลยนะครับไม่หมื่นเก้าไม่น้อย น้อยอะนะครับผมคันนี้ถือว่าน้อยนะครับผมอ่ะเรามาสตาร์ทเครื่องกัน จบ รถใช้งานออกทริปขับไปทำงาน ขับในชีวิตประจำวันออกทริปไกลได้ใกล้ได้นะ ค่า service ไม่แพงนะครับค่า service ไม่แพงอะไรไม่แพงนะครับผมแล้วก็ อะไรอีกอะ ไม่กินน้ำมันมากนะครับผมรับได้เลยนะรับได้สวยๆเลย ไม่ต้องคิดมากนะครับออกรถศูนย์บาทผ่อนแค่ สองพันแปดร้อย นะ <laughs> ได้สามร้อยซีซีสภาพแบบนี้นะครับผมสามร้อยซีซีที่ร้านผมมีเยอะนะลองมาดูนะครับเยอะมากนะเยอะมากสวยๆนะครับสวยๆนะใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับผมศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับผม นะ ออกรถศูนย์บาทนะครับผมผ่อน สองพันแปดร้อย ได้ Yamaha MT-03 ปี สิบแปด สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมออกได้ทั่วประเทศนะออกได้ทั่วประเทศโอเค นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวยๆ อีกหลายคันนะครับ <laughs> ไม่รู้ถ่ายทันป่ะแล้วไม่รู้ล้างทันหรือเปล่าโอ้หลายคันเลยโอเคครับผมขอบคุณครับ